สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เพจ Saranrom Coin Fc เพจดูก่อนใช้ขายได้จริง แล้วก็ทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel ด้วยนะครับ วันนี้มาไลฟ์สดแต่เช้าเลยนะครับ ก็ เป็นเหรียญที่สั่งซื้อมาจากน้อง ทีมงานนะครับ จากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เหรียญในกล่องนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ เหรียญในกล่องนะครับ กิโลครึ่ง หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวขอตั้งค่าการไลฟ์สดนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวแกะกล่องให้ดูเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่เสียเวลาแน่นอน ไม่ให้รอนานแน่นอนนะครับ <coughs> อ่าสวัสดีนะครับ อันนี้ก็คือทักทายกันก่อนนะครับ เพจผมช่องผมนะครับ เน้นรับซื้อเหรียญนะครับ ส่วนรายการที่รับซื้อผมก็ทำคลิปอธิบายไว้ตลอดนะครับ สามารถสามารถรับชมคลิปรับชมรายละเอียดได้นะครับ อ่าสวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต แชร์ไลฟ์นิดนึงนะครับ นะไม่แน่ใจว่าเสียงชัดหรือเปล่านะครับ <coughs> นะสวัสดีครับ
ว่าเสียงชัดหรือเปล่านะครับ
โอเคนะครับ เสียงชัดนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ มาแกะกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เป็นเหรียญจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มารับชมเป็นแนวทางเพื่อที่จะไปค้นหานะครับ ค้นหาเพื่อที่จะสะสมหรือว่าจะส่งมาขายก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ น้องทีมงานส่งมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อ่าใครที่เข้ามารับชมไม่ทันหรือว่าไม่สะดวกรับชมไลฟ์สดก็สามารถชมคลิปย้อนหลังได้นะครับ ทางหน้าเพจ Saranrom Coin Fc หรือว่าทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ อ่านี่นะครับเป็นเหรียญนะครับ แล้วก็ อ่ามีรายละเอียดนะครับ มีรายละเอียดของของเหรียญ นี่นะครับเหรียญสิบบาท ปีพศต่างๆนะครับ ก็สามารถขายได้ขายได้จริงๆนะครับ อ่ามีสองบาทปีห้าสิบด้วยนะครับ เหรียญสองบาทสีเงินปีห้าสิบนะครับ ก็รับซื้อตลอดนะครับ อันนี้วันนี้ได้มาอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญนะครับ บางคนบอกว่าหายากไม่มีแล้วนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูมาดูว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับ อ่านี่นะครับ ยอดเงิน ทั้งหมดเนี่ยยอดเงินประมาณ สามพัน สามพันหกร้อย กว่าบาทนะครับ เป็นเป็นเหรียญที่น้องเขาส่งส่งมาให้ผมนะครับ สามพันหกร้อย กว่าบาทได้เหรียญอะไรบ้างนะครับมาดูกันเลยนะครับ อ่านี่นะครับสองบาทนะครับ สองบาท สีเงินนะครับ ได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญนะครับเหรียญสองบาทเนี่ย ผลิตออกมาสามปีพศนะครับปีสี่แปด สี่เก้า ปีห้าศูนย์ ตอนนี้ผมรับซื้อแค่ปีห้าศูนย์นะครับ นี่นะครับอันนี้ปีห้าศูนย์นะครับ ปีสี่แปด สี่เก้ายังไม่ได้รับนะครับ อ่านี่สองบาทสีเงินปีห้าศูนย์นะครับ ยังพบเจอกันอยู่นะครับดูปริมาณที่ส่งมานะครับ อ่าอันนี้ยังพบเจอกันบ่อยนะครับผมรับซื้อตอนนี้เหรียญละสี่บาทนะครับ อันนี้ชัดชัดๆเลยนะครับอธิบายแล้วก็รีวิวแล้วก็ให้ข้อมูลด้วยนะครับใครที่สงสัยก็สามารถสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับเป็นไลฟ์สดผมสามารถตอบคำถามได้เลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ร้อยเหรียญ แล้วก็อันนี้อีกสี่สิบเหรียญนะครับเป็นเหรียญสองบาทสีเงินนะครับ รับซื้อปีห้าศูนย์เหรียญละสี่บาทนะครับราคาไม่สูงนะครับดูจากจำนวนการที่พบเจอนะครับขายกันทีละเป็นร้อยเหรียญนะครับไม่ไม่ได้ขายทีละเหรียญสองเหรียญนะครับอันนี้เขาขายกันทีเป็นร้อยเหรียญนะครับปีสี่แปด สี่เก้ายังไม่ได้รับซื้อนะครับอันนี้รับซื้อปีห้าศูนย์เหรียญละสี่บาทนะครับเป็นเหรียญแรกที่ได้ที่ที่รีวิวให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเป็นเหรียญห้าบาทนะครับเหรียญห้าบาทรุ่นนี้ก็ยังพบเจอกันอยู่บ่อยๆนะครับ ห้าบาทเรือหงส์ปีสามศูนย์ น่ะนี่นะครับได้ได้มาหลายเหรียญนะครับ เอ่อเหรียญห้าบาทเรือหงส์เนี่ย <coughs> จากข้อมูลในหนังสือนะครับมีสามปีพศ ปีสองเก้าปีสามศูนย์แล้วก็ปีสามหนึ่งนะครับ เหรียญที่เราพบกันบ่อยๆก็คือปีสามศูนย์เนี่ยเหรียญในมือผมเนี่ยนะครับพบเจอบ่อยนะครับผลิตหลักร้อยล้านเหรียญราคาในกลุ่มซื้อขายน่าจะอยู่ที่ประมาณสิบถึงสิบสองบาทต่อเหรียญ นะครับอันนี้ปีสามศูนย์นะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายที่พ่อค้าแม่ค้าเขาขายกันนะ <coughs> น่าจะสิบถึงสิบสองบาทนะครับแต่ว่าราคาที่ผมรับซื้อผมซื้ออยู่ตอนนี้เหรียญละไม่เกินเจ็ดบาทนะครับถ้าเป็นปีสามศูนย์แล้วถ้าเป็นปีสามหนึ่งผมรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะครับ อันนี้คือแนะนำเหรียญใกล้ตัวเหรียญที่เราสามารถ <coughs> พบเจอได้ง่ายนะครับ อ่านี่ปีสี่สี่นะครับ สองปีพศนะครับ <coughs> มีราคาเกินหน้าเหรียญ ปีสี่สาม แล้วก็ปีสี่สี่นะครับอันเนี้ยราคาในกลุ่มซื้อขายน่าจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับปีสี่สี่แล้วก็ปีสี่สามนะครับราคาที่ผมรับซื้อตอนนี้ผมซื้อไม่เกินสิบสองบาทนะครับ นะอันนี้ราคาราคาไม่สูงนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยเกินหน้าเหรียญแค่หลักหน่วยเองเหรอนะครับใช่ครับเพราะว่าการพบเจอมันพบเจอบ่อยนะครับ อ่าอันนี้ก็คืออ่ามีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับปีสามปีสี่สามแล้วก็ปีสี่สี่นะครับอันนี้ก็ก็ได้มาในวันนี้นะครับ แล้วก็มีปีอ่า อ่านี่ปีสี่สองนะครับ ปีสี่สอง <coughs> แล้วก็ปีสามสี่อ่าอันนี้จะมีราคาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ปีสี่สองแล้วก็ปีสามสี่นะครับอันนี้ผมซื้ออยู่เหรียญละยี่สิบนะครับ ก็ก็มาแนะนำนะครับ มาแนะนำเป็นแนวทางนะครับให้เราได้สังเกตนะครับราคาราคาเหรียญอ่ะ อาจจะไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสนนะครับบางเหรียญก็ไม่ถึงหลักพันเพราะว่าจำนวนการผลิตเยอะแล้วก็จำนวนการพบเจอนี่นะครับ ดูดูดูจาก ความเป็นจริงเลยนะครับเนี่ยจำนวนการพบเจอถ้าพบเจอเยอะๆขนาดเนี้ยเล่นกันหลักสิบเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับแล้วก็ผมจะเน้นทำคลิปแนะนำเฉพาะเหรียญที่ผมรับซื้อเท่านั้นนะครับจะได้ไม่เกิดความสับสนผมไม่ได้ทำคลิปรีวิวเหรียญสิบบาทแต่ละปีพศ จำนวนการผลิตเท่าไหร่ผมไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับผมจะทำคลิปเฉพาะเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับจะได้ไม่สับสนนะครับอ่าอันนี้สิบบาทปีสามสี่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับอันนี้ซื้อเหรียญละยี่สิบนะครับ อ่าโอเคนะครับ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีพี่วุฒิหลังวังด้วยนะครับวันนี้รีบมา แกะกล่องแต่เช้าเลยนะครับจะได้แกะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้ส่งส่งให้กับนักสะสมนะครับมีมีลูกค้าสั่งเหรียญมานะครับไม่ค่อยมีเหรียญส่งให้กับลูกค้านะครับวันนี้ต้องต้องรีบรีบแกะรีบส่งนะครับ อันนี้ปีสี่สองนะครับดูจากจำนวนการพบเจอนะครับ อ่าปีสี่สองได้มาสิบห้าเหรียญนะครับก็เอ่อ <coughs> คือเหรียญบางเหรียญอ่ะมันไม่ได้ทำให้เราได้แบบสร้างตัวได้เลยนะครับอันนี้คือพูดถึงหลักความเป็นจริงนะครับเหรียญที่เรามีโอกาสพบเจอจริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยแบบที่พบเจอกันบ่อยๆแบบเนี้ยปีสี่สองนะครับราคาเกินหน้าเหรียญแค่หลักสิบเท่านั้นเองนะครับเราไม่สามารถตั้งตัวได้นะครับผมแค่อยากจะบอกว่าเอ่ออยากให้ลองสังเกตละเอียดนิดนึงนะครับใช้ความละเอียดนิดนึงในการใช้ชีวิตนะครับเราสังเกตแบบเนี้ย มันก็เพิ่มรายได้ให้กับเราได้เหมือนกันนะครับสิบบาทปีสี่สอง หนึ่งเหรียญ ใช้ไปเลยก็ได้สิบบาทถ้าไม่ใช้ส่งมาขายได้ยี่สิบแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเยอะๆหรือว่ามีความสามารถในการขายเองนะครับอาจจะขายได้ถึงเหรียญละสามสิบบาทในกลุ่มซื้อขายนะครับอันนี้ผมอธิบายให้ฟังเป็น step step เลยนะครับ step แรกนะครับเราไม่รู้เราไม่สนใจเราเจอปิดสิบบาทปีสี่สองเอาไปใช้เลยก็สิบบาทนะครับถ้าส่งมาขายร้านรับซื้อพ่อค้าคนกลางเหมือนผม ก็ได้ยี่สิบนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีความสามารถขายเองในกลุ่มซื้อขายก็จะได้ถึงเหรียญละสามสิบบาทอันนี้คือตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าทำไมถึงถึงมาทำคลิปรับซื้อบ่อยๆนะครับเพราะว่าผมเป็นพ่อค้านะครับผมมาซื้อเหรียญเพื่อที่จะไปขายให้นักสะสมนะครับอ่านี่ปีสี่สองนะครับ คือเหรียญแต่ละ แต่ละชนิดอ่ะราคาไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับจำนวนการผลิตนะครับ อ่าอันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็อีกปีพศหนึ่ง เหรียญสิบปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดราคาก็จะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับจำนวนการผลิตไม่ถึงหนึ่งล้านเหรียญนะครับ เนี่ยเมื่อก่อนเล่นกันเหรียญละไม่ต่ำกว่าร้อยบาทนะครับ สิบบาทปีสี่หนึ่งเมื่อเอ่อหนึ่ง หนึ่งปีที่แล้วอ่ะนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ปีนี้นะครับปีนี้ราคาเหรียญร่วงมากเลยนะครับ เคยขายกันถึงเหรียญละร้อยห้าสิบนะครับในกลุ่มซื้อขายนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยราคา ใครขายได้เหรียญละร้อยก็เก่งแล้วนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งในกลุ่มซื้อขายนะครับอ่าวันนี้ก็ได้มาสิบสามเหรียญนะครับเห็นไหมครับสิบบาทปีสี่หนึ่งได้มาสิบสามเหรียญ สี่หนึ่งจริงๆนะครับมีการพบเจออยู่เรื่อยๆนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อส่วนใหญ่ก็คือเหรียญที่ผลิตออกมาใช้จริงๆนะครับเนี่ยปีสี่หนึ่งนะครับราคาที่ผมรับซื้อตอนนี้เหรียญละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะครับ อ่าเป็นราคาที่ผม สามารถซื้อมาแล้วก็ขายออกได้แบบเร็วๆนะครับผมเน้นซื้อเร็วขายเร็วนะครับ อ่าอันนี้ผมขายออกก็อยู่ที่เหรียญละไม่เกินเก้าสิบบาทนะครับซื้อไม่เกินเจ็ดสิบขายไม่เกินเก้าสิบนะครับเป็นราคาที่ ขายแข่งกับพ่อค้าท่านอื่นได้นะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่ง นะครับก็เจอแล้วเก็บดีกว่าใช้แน่นอนนะครับ ได้มาสิบสามเหรียญนะครับ อ่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งชนิดนะครับ มีราคาเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างกันนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับเพจ Saranrom Coin Fc นะครับเพจดูก่อนใช้ขายได้จริงแล้วก็ช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับเป็นเพจที่ รับซื้อเหรียญนะครับให้ความรู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญเหรียญที่ไหนเหรียญจากไหนก็เหรียญจากชีวิตประจำวันของเรานะครับเหรียญที่ผลิตออกมาใช้จริงๆที่เราใช้กันทุกๆวันนะครับแต่ละปีพศจำนวนการผลิตไม่เท่ากันนะครับเหรียญปีพศอะไรที่ผลิตน้อยก็จะมีราคาแล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับอ่าอันนี้มีตกมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อ่าสิบบาทปีห้าสามนะครับก็ผลิตเกือบสองล้านเหรียญ ผมก็รับซื้อเหมือนกันนะครับเนี่ยเก่าๆแบบนี้ซื้อเหรียญละยี่สิบนะครับ อ่าอยากอยากทำความเข้าใจนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าขายได้หมดไม่ใช่นะครับเราจะต้องดูปีพศด้วยว่าปีพศ อ่าเป็นปีพศผลิตน้อยหรือเปล่านะครับ อ่าผมก็อธิบายเรื่อยๆนะครับบางท่านอาจจะเบื่อแล้วก็ได้อธิบายซ้ำๆเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจำเป็นต้องอธิบายนะครับเพราะว่าคนที่ไม่เข้าใจยังมีอีกเยอะมากนะครับ อ่านี่ปีห้าสามนะครับ ซื้อเหรียญละไม่เกินยี่สิบนะครับ อ่านี่สิบบาทครุฑนะครับ อ่าได้มาหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับสิบบาทครุฑก็ยังพบเจอกันอยู่นะครับผมรับซื้อเหรียญละห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นราคาที่ผมรับซื้อได้นะครับ อ่าเหรียญหนึ่งบาทอ่าเหรียญสิบบาทครุฑนะครับยังพบเจอกันอยู่นะครับสิบบาทครุฑจำนวนการผลิตห้าล้านเหรียญนะครับเป็นเหรียญที่ ถือได้ว่าได้รับความนิยมสูงสุดนะครับคือเหรียญสิบบาทวาระต่างๆแบบเนี้ยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญสิบบาทวาระ จะมีทั้งหมดหกสิบเอ็ดแบบ หกสิบเอ็ดวาระนะครับรวมถึงเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้ด้วย ก็มีปะปนอยู่นะครับมีปะปนอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับเหรียญครุฑ เป็นเหรียญที่ราคาดีที่สุด นะครับเคยขายกันถึงเหรียญละสามร้อยช่วงแรงๆนะครับตอนนี้เหรียญ ยู เอ็น ซี ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับราคาโดยประมาณนะครับสภาพผ่านสภาพไม่ผ่านการใช้งานที่พ่อค้าแม่ค้าเขาขายกันในกลุ่มซื้อขายนะครับแต่ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานผ่านการใช้น้อยนะครับ ก็ก็รับซื้อนะครับผมรับซื้ออยู่ตอนนี้เหรียญละไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็แจ้งราคาที่ผมซื้อได้นะครับ อ่าไม่ไม่ไม่ดราม่าเรื่องซื้อถูกซื้อแพงนะครับขายที่ไหนได้แพงก็ขายได้เลยนะครับไม่ซีเรียสนะครับใครที่รับราคาได้อยากจะขายจริงๆก็ผมก็รับซื้อนะครับ อ่านี้สิบบาทครุฑนะครับ อ่าอ่าห้าบาทนะครับ เหรียญห้าบาทผมรับซื้อปีสี่หกแล้วก็ปีสี่ศูนย์นะครับตอนนี้รับซื้อเหรียญละสามร้อยนะครับ อ่าปีสี่หกนะครับ อ่าปีสี่หกจำนวนการผลิต หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับผมจะผมจะจำแค่ รายละเอียดบางบางชนิดราคาเท่านั้นนะครับคือเหรียญห้าบาทอ่ะผมก็จะแนะนำแค่ปีสี่หกแล้วก็ปีสี่ศูนย์นะครับปีพศอื่นๆผมไม่ได้รับซื้อผมก็ไม่ได้แนะนำนะครับจะได้ไม่เกิดความสับสนนะครับเพจผมช่องผมรับซื้อปีสี่หกและปีสี่ศูนย์นะครับ ปีสี่หกสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้ซื้อเหรียญละสามร้อยนะครับ วันนี้ก็ได้มาอีกสามเหรียญนะครับ นี่นะครับใครนำไปใช้ก็ก็ได้ห้าบาทนะครับ ใครส่งมาขายก็ได้สามร้อยหรือว่าใครที่ขายเองนะครับมีความสามารถในการขายเองในกลุ่มก็อาจจะได้ถึง ถ้าได้ถึงสี่ร้อยก็เก่งแล้วนะครับตอนเนี้ยขายในกลุ่มซื้อขายได้สี่ร้อยก็เก่งแล้วนะครับ นี่ราคามันมัน drop ลงนะครับช่วงนี้ ปีสี่หกนะครับยังพบเจอกันบ่อยๆนะครับ ลองลองสังเกตดูนะครับเหรียญห้าบาทปีสี่หก ขายได้เลยนะครับขายที่ไหนก็ได้นะครับ อ่าได้มาสามเหรียญนะครับแล้วก็เหรียญสุดท้ายนะครับที่ผมอยากนำเสนอนะครับเป็นเหรียญในแนวที่ผม รับซื้อบ่อยๆนะครับเหรียญแบบเนี้ยเป็นเหรียญที่ผมชอบนะครับแล้วก็มีลูกค้าสั่งมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาท ปีสี่แปดนะครับแต่ว่าผมไม่ได้รับซื้อปีสี่แปดนะครับเหรียญเนี้ยผมรับซื้อเพราะว่าเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ หลายๆท่านก็รู้แล้วนะครับ อ่านี่นะครับจุดสังเกตนะครับก็คือเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญที่ผิดพลาดนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเหรียญในลักษณะแบบนี้ก็พบเจอกันบ่อยนะครับผมผมค่อนข้างจะเน้นรับซื้อเหรียญแบบนี้นะครับเพราะว่ามีลูกค้าออเดอร์เข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับ อ่านี่เหรียญปกติทั่วไปนะครับ อันนี้เหรียญที่มีราคานะครับอ่าเดี๋ยวเสริมนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวอธิบายเหรียญนี้ก่อนนะครับคือเหรียญนี้เป็นเหรียญในลักษณะของ ไส้เบี้ยวนะครับไส้เบี้ยวก็คือเหรียญมีขอบนอกมีไส้ในนะครับเห็นไหมครับตรงนี้มันเบี้ยวนะครับ เห็นไหมครับไส้ในล้นออกมาด้านนอกแล้วก็ถ้าเราพลิกมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับตรงจุดนี้นะครับ ความสัมพันธ์มันจะตรงกันนะครับถ้าฝั่งนี้เบี้ยว หมุนมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะมีร่องรอยแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขอบนอกสีขาวๆล้นเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้เป็นเหรียญที่ผมเน้นรับซื้อเป็นพิเศษนะครับผมจะชอบเก็บเหรียญแบบนี้นะครับ นี่นะครับขอบนอกสีขาวๆล้นเข้ามาด้านในนะครับตรงนี้ปกตินะครับ แต่ว่าจุดสังเกตให้ดูแบบนี้นะครับ ราคา รับซื้อเริ่มต้นที่สองร้อยถึง สองพัน บาทนะครับราคาจะถูกหรือแพงขึ้นอยู่กับลักษณะความผิดพลาดนะครับถ้าเกิดว่าสีขาวๆเนี่ยล้นเข้ามาเยอะๆอันนั้นน่ะก็ไม่ต่ำกว่าพันบาทนะครับ อ่านี่นะครับพอพอเข้าใจนะครับคืออยากให้จดจำรายละเอียดจุดขายจุดจ่ายตังค์นะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่านี่นะครับแล้วก็ ที่สอบถามกันมาบ่อยนะครับคือเหรียญในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับอันนี้คือคือเอาเรื่องจริงมาเล่าให้ฟังนะครับ เนี่ยลักษณะการเบี้ยวแบบนี้ยังไม่ได้รับนะครับ สระอูหายนิดนึงแบบเนี้ยนะครับ อะไรที่มันรายละเอียดเล็กน้อยเกินไปนะครับนักสะสมเขาจะไม่ค่อยนิยมนะครับ นะถ้าเป็นแบบนี้ยังยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ถ้าเกิดว่าเคลื่อนน้อยๆสระอูหายสระอุหายอะไรแบบเนี้ยนะครับอันนี้คือจุดเล็กน้อยยังไม่ได้รับซื้อนะครับผมพยายามอธิบายค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ อ่าถ้าเยอะๆแบบนี้นะครับคือจะเน้น จะเน้นแบบที่ขอบนอกสีขาวๆเนี่ยล้นเข้ามาด้านในนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เอ่อเหมือนเราต้องการที่จะซื้อมาเก็บนะครับใจเขาใจเรานะครับนักสะสมเขาต้องการอะไรที่มันชัดเจนนะครับถ้าเกิดว่าสีขาวๆเนี่ยเข้ามาเราจะมองดูชัดเจนนะครับมันจะมองดูสะดุดตาแล้วมันดูมีราคานะครับอันนี้คือคืออยากให้เข้าใจนะครับผมไม่ได้เรื่องมากนะครับบางคนบอกว่าอันนี้มันก็เคลื่อนนะ ถูกต้องนะครับมันก็เคลื่อนนะครับแต่ว่ามันยังไม่โดนใจนักสะสมนะครับผมซื้อมาผมก็ขายไม่ได้ผมแจ้งตรงๆนะครับขอรับซื้อแบบที่มันชัดๆแบบนี้นะครับ นะอันนี้ชัดเจนนะครับคือเพจผมช่องผมชัดเจนอยู่แล้วนะครับคืออยากให้ดูคลิปแล้วก็เข้าใจนะครับไม่ใช่ว่าดูคลิปแล้วก็กลับไปงงอันนั้นคือคือมันจะสร้างความสับสนไปอีกนะครับ แบงค์สิบรับซื้อเท่าไหร่นะครับแบงค์สิบปกติไม่ได้รับซื้อนะครับ <coughs> อันนี้ที่สอบถามในคอมเมนต์ในไลฟ์นะครับแบงค์สิบปกติไม่ได้รับซื้อนะครับแบงค์ผมจะรับซื้อแบงค์ตัวอย่างนะครับธนบัตรตัวอย่างธนบัตรผิดพลาดจากการผลิตธนบัตรเลขสวยนะครับแบงค์สิบถ้าเป็นแหนบร้อยใบอ่ะจะรับซื้อนะครับเริ่มต้นที่ สองพัน บาท อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นแบงค์รุ่นเก่านะครับไม่ว่าจะเก่าขนาดไหนถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานใบสองใบอ่ะยังไม่ได้รับซื้อนะครับอ่าอันนี้แจ้งชัดเจนนะครับ คือคือแบงค์สิบหนึ่งใบอ่ะราคาในกลุ่มซื้อขายสภาพผ่านการใช้สภาพผ่านการใช้งานอ่ะ เอ่อไม่ถึงยี่สิบบาทนะครับแต่ว่าถ้าไม่ผ่านการใช้งานพูดถึงแบงค์สิบทรงม้านะครับแล้วก็ใส่ซองนะครับก็ขายกันอยู่แบงค์ละเอ่ออาจจะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เน้นแบงค์ปกตินะครับผมจะเน้นรับซื้อแบงค์ตัวอย่างแบงค์ผิดพลาดจากการผลิตแบงค์เลขสวยอะไรประมาณนี้นะครับหลักๆแล้วผมนับรับซื้อเหรียญแบบนี้มากกว่านะครับ นะโอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ มีการพบเจอแล้วก็ได้มาจริงๆนะครับก็ลองลองดูแล้วกันนะครับ อยากจะแนะนำมือใหม่หรือว่ามือเก่าก็แล้วแต่นะครับแนะนำสักข้อสองข้อแล้วกันนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับข้อหนึ่งนะครับก็คือ ตอนนี้มีการทำคลิปออกมาจากหลากหลายช่องทางจากหลายหลากหลายแพลตฟอร์มหลากหลาย Facebook นะครับ จุดประสงค์ในการทำคลิป แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเหมือนผมจุดประสงค์ผมชัดเจนผมทำคลิปเพื่อรับซื้อเหรียญเพื่อที่จะมาขายนะครับรับซื้อจริงมีรีวิวให้ดูประจำเกือบทุกวันนะครับมีเหรียญผ่านมือเข้ามาตลอดนะครับอันนี้คือจุดประสงค์หลักของผมก็คือรับซื้อเหรียญเพื่อที่จะมาขายนะครับส่วนอาจจะมีบางเพจนะครับจุดประสงค์ของเขาก็คือให้ความรู้เรื่องเหรียญให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแต่ไม่ได้รับซื้อนะครับคือเพจแบบนั้นอ่ะก็ก็คือจุดประสงค์ดีนะครับก็คือให้ข้อมูลแต่ก็คือเขาไม่ได้รับซื้อนะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ เอ่อ เหมือนผมอ่ะเอาเอายึดของผมเลยละกันนะครับถ้าอยากจะขายผม อยากจะส่งเหรียญมาขายผมให้ดูรายการที่ผมรับซื้อนะครับผมไม่ได้รับซื้อรายการของช่องอื่นๆเพจอื่นๆนะครับเพจที่เขารีวิวจำนวนการผลิต ผมไม่ได้รับซื้อเหรียญของเพจอื่นนะครับอันนี้พอเข้าใจนะครับจะขายผม อยากให้ดูว่าผมรับซื้ออะไรนะครับ อ่าง่ายๆก็คือของคนอื่นผมไม่ซื้อนะครับผมซื้อเฉพาะที่ผมทำคลิปเท่านั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำก็คือการขายไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับใบรับประกันใบประกันสมาคมใบยืนยันตัวตนใบจองคิวอันนั้นน่ะเป็นการหลอกลวงของมิจฉาชีพนะครับขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับเดี๋ยว น่าจะมีเหรียญส่งมาขายนะครับไม่วันนี้อาทิตย์นี้น่าจะมีเหรียญเข้ามาหลายรายการนะครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดแกะกล่องให้ดูแล้วก็ จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับส่งเหรียญมาถึงตรวจเช็คเรียบร้อยผมก็โอนเงินให้นะครับใครที่มาเสนอขอซื้อเหรียญแล้วให้เราทำใบรับประกันมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับคือคือโดนหลอกกันทุกวันนะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้ขออนุญาตไปเคลียร์เหรียญก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือมีลูกค้าสั่งมานะครับ มี เอฟ ซี นักสะสมท่านหนึ่งเขาเขาสั่งไว้นะครับสองบาทปีห้าสิบตอนนี้ผมซื้อสี่บาทขายออกขายออกเหรียญละห้าบาทนะครับ อ่าอันนี้ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญก็น่าจะหมดนะครับอันนี้คือซื้อมาแล้วก็ขายไปจริงๆนะครับ อ่าโอเคนะครับใครที่มีเหรียญช่องทางการติดต่อนะครับ <laughs> อีกเรื่องนึงนะครับ ไม่ต้องโทรนะครับบางคนคอมเมนต์บอกว่า ไม่ให้ช่องทางการติดต่อไม่รู้จะติดต่อยังไงนะครับ การขายเหรียญนะครับหรือว่าการซื้อขายออนไลน์นะครับเราเราดูสินค้าเป็นหลัก ไม่จำเป็นต้องโทรนะครับ เนี่ยถ่ายรูปเหรียญชัดๆแล้วก็ส่งรูปมาทางข้อความเพจนะครับ อ่าเน้นเน้นดูรูปเหรียญนะครับคือคือสามารถส่งข้อความได้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ต้องโทรนะครับมีเหรียญแบบที่รับซื้อถ่ายรูปชัดๆส่งรูปมาให้ผมดูนะครับส่งมาทางข้อความเพจก็ได้หรือว่าอ่าหรือว่าจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ อ่าทางเพจทางข้อความเพจก็ได้หรือว่าส่งทางไลน์ก็ได้นะครับอันนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับ อ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันไลฟ์ต่อไปนะครับ ไลฟ์นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ